เป็นภายในร่องน้ำแดงส่วนร่องน้ำน้ำเงินเป็นหน้าที่ของนครลิงเพชรเก้าล้านหรือว่าเก้าล้านโฆษณานั่นแหละครับเอากันแบบเต็มๆครับระหว่างเรืออำเภอเมืองกับอำเภอสามงามวัดสามงามอยู่ในร่องน้ำแดง โดยทีมงานสทเอกชัยคงเจริญส่วนนครลิงเพชรเก้าล้านก็เป็นที่รู้กันครับจากร้านเก้าล้านโฆษณา รับทำเสื้อสกรีนเสื้อต่างๆและป้ายโฆษณาจับภายในร่องน้ำน้ำเงินครับ
คู่นี้ห้ามกระพริบตา
เป็นไง
ถ้ากระพริบตาแล้วจะมองไม่เห็น
อ๋อ
เพราะว่ามันเอากันแน่ครับระหว่างเรือสามงามใส่กับเรืออำเภอเมือง
ครับคุณทรงวุฒิเถาวันเรื่องที่เขาเรียกกันว่าเฮียวุฒิเฮียวุฒิ ขอบคุณครับได้ทำเสื้อในศึกเรือยาวเจ้าสายน้ำของเรือลีกพีเอ็นบูมลีกครั้งนี้ครับแจกให้กับทีมกรรมการทีมโฆษกผู้บรรยายใส่ตัวหน้าครับ
แล้วก็ทำรู้สึกว่าจะทำให้ทีมงานถ่ายทอดสด FC ไม่แน่ใจว่าช่างบาคุณบาสกราฟิกดีไซน์ออกแบบหรือยังครับเขาอยากได้สีม่วงครับ
ถอยทั้งคู่เลยครับ
เสื้อนู้นนะเสื้อถ่ายทอดสดแต่เขาอยากได้สีม่วง ทำให้เป็นทำเสื้อให้ทุกปีนะครับการโฆษณาเนี่ย
ถอยครับถอยถอยครับถอยแดงถอยครับทั้งคู่
ไม่สั่งเลย
คือ เป็นผู้จัดการคนเดียวครับที่มาเช่ารีสอร์ทนอนรอเรือครับ
และบ้านอยู่ไหนนะ
อยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองนอนไหน
มานอนไหนโพ
ถอยครับแดงถอย
และได้ส่วนลดจากลุงพ่อขวัญได้ลดส่วนลดเท่าไหร่
50 บาท
วิ่งครับวิ่งครับ
พ่อขวัญ
พร้อมลงพายครับ
พิมพ์ขวัญรีสอร์ทครับได้ส่วนลด
50 บาท
ถ้าเป็นบอกว่าเป็นเพื่อนพี่ท็อป
โดนบอกเพิ่ม
ออก
โอ้นี้มาดูเรือเพื่อนผมกับเรือลูกพี่ผมถ้าลูกพี่ก็ต้องสอทอเอกชัยส่วนเพื่อนก็ทีมงานกับทางเอกชัยผู้ช่วยเรือทีมนครลิงเพชรเก้าล้านเรือสถาบันเสื้อของเรือที่ไปเสื้อของเรือจากไปเลยอย่างนี้
โอ้โหนำเตือน ครับเก็บจะทันแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน
คณะกรรมการตัดสินให้ร่องน้ำน้ำเงินครับนครลิงเพชรเก้าล้านนครลิงเพชรเก้าล้านเป็นเรือชนะครับพี่น้อง